ไอ้สัตว์มึงรู้ไหมอากูเป็นตำรวจนะยัดแม่ไอ้เหี้ย
อากาศสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผม MonDEV นะครับวันนี้ก็เราจะมาหาลองเกรียนรหัสดูฮะเพื่อนๆเคยเห็นแบบนี้ไหมครับที่มันจะมีไอ้พวกทีมงานหรือ จี เอ็ม ตัวปลอมมันจะส่ง มาในกล่องข้อความนะว่าคุณคือผู้โชคดีที่ได้รับอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรฮะก็ที่มันแจกแหละแล้วมันจะให้เรากรอก ไอ ดี Pass ส่งมาให้มันฮะเดี๋ยวเราจะมาลองวิธีนี้ดูนะฮะว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่านะฮะเห็นมันทำกันเยอะชิบหายเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวเราก็มาลองกันดูนะฮะ เดี๋ยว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 ตอนนี้เราหาเหยื่อกันนะฮะ หาเหยื่อหาเหยื่อเฮ้ยอุ้ยยศสองดอกส่งส่งนี่สวัสดีค่ะนี่เป็น จี เอ็ม เอ้ยนี่เป็นข้อความจาก จี เอ็ม คุณได้รับปืนฟรี สามสิบ วันเป็น เอ ยู จี เอ สาม eSport เย้เช่แล้วก็โปรดส่ง ไอ ดี Pass เพื่อรับของเออนี่กดยืนยันนี่ส่งไปแล้วฮะ เฮ้ยสามดอกหุยสามดอกทองด้วยจัดไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยหนึ่งดอกหนึ่งดอก จัดไปเลย แล้วก็ใครวะ หืมยศฮีโร่ ยศเคยศฮีโร่ยศฮีโร่หืม ยศยศโคตรเยอะเลย อยากได้ นี่เหรอไอ้วิธีเกียร์มันทำกันอย่างนี้เหรอเฮ้ย ลองนี้ดูดิอืม เรียบร้อยจะมีคนมาเพราะว่า เฮ้ยมีข้อความกระพริบว่ะ เฮ้ยใครส่งมาวะอุ้ยไอ้นี่บอกว่าโม <laughs> โอ้เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันส่งมาจริงว่ะ เย้เช่เดี๋ยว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 ลองเข้าสักครู่นะฮะไอดีเนี่ยฮะเดี๋ยวเข้าให้ดู เฮ้ยเข้าได้ว่ะ <laughs> ยศแล้ววะ อุ้ยสองเพชรด้วยว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยนี่ไงข้อความที่เราส่งมา <laughs> โอ้ยไม่ไม่คิดว่าจะได้เว้ย อุ้ยดูปืน เชโด หืมปืนเยอะมากอ่ะดูดิ โอ้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่รหัสเนี้ย อืม ปืนเต็มหู item แน่นแล้วว่ะ โอ้ยเดี๋ยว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 เปลี่ยนรหัสแม่งเลย <laughs> โอ้ เฮ้ยอะไรวะ เอารหัสกูมาใส่ <laughs> เฮ้ยรหัสมันแน่เลยมันเอาอีกไอดีหนึ่งกระซิบมา <laughs> โอ้โห โอ้ลงทุนขนาดนี้เหรอ <laughs> รหัสกู เฮ้ยแม่งโทรมาเลยว่ะไอ้เหี้ย <laughs> สวยแล้วกูเอาไงดีวะ หลับแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งโทรย้ำมาเลยว่ะเอาไงดีวะเฮ้ยต้องรับแล้วอ่ะ รับดูดิ
ไอ้เหี้ยมาหากูคืนมาไอ้สัตว์เกียร์หากูไปทำเหี้ยอะไรเย็ดแม่ เติมไปเป็นหมื่นเป็นพันไอ้สัตว์ ขโมยกันดื้อๆอย่างนี้มันได้เลยไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอ้สัตว์เลย
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังส่งของไปให้ใน ไอ ดี อยู่เลยต้องเปลี่ยนรหัสผ่านไง
สถานเหี้ยอะไรขโมยของกูไปสัตว์เกียร์น้ำเหี้ยอะไร
ไม่เรามาเรามาจากทีมงานการีน่าเราเราต้องทำการเปลี่ยนรหัสจริงๆ เพื่อจะเอาของเข้าให้ไงที่ที่ได้รับ เอ ยู จี eSport สามสิบ วันน่ะ
กาลิน่าเหี้ยอะไรสัตว์มึงส่งมาทางข้อความก็ได้แล้วเหี้ยแค่ดีมึงต้องรู้พาด้วยไอ้สัตว์เลย
เอาก็ ก็จะรับของไม่ใช่เลยก็เห็นส่ง ไอ ดี พาสมาก็เลย จะใส่ของให้
กูนึกว่ามัน จี เอ็ม จริงๆไอ้สัตว์ ที่ไหนได้เหี้ย กูเข้ารหัสกูยังเข้าไม่ได้เลยสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเอาคืนให้เราตอนนี้เราทำการแอดของต้องใช้เวลาประมาณ ปีหนึ่งอ่ะก่อนของจะเข้าอ่ะเดี๋ยวเราเอาคืนให้โอเค
สัตว์ เหี้ยเอามาตอนนี้เลยยัดแม่ เขียนรหัสกูทำเหี้ยอะไรสัตว์
ไอสัตว์มึง
เสียเงินไปเป็นหมื่นไอ้เหี้ย
ไอสัตว์มึงพูดดีๆดิ
ดีๆเหี้ยอะไรมึงเขียนรหัสกูไปอ่ะไอ้สัตว์
ของฟรีมึงไม่เอาเหรอเนี่ย
ไม่รู้ครับของไม่ต้องการ
เอาของไม่ต้องการ
ต้องการรหัสคืนมาครับ
ก็มึงส่ง ไอ ดี พาสมาก็ถือว่ามึงตกลงไง
กูนึกว่ามึงเป็น จี เอ็ม ไอ้สัตว์ ที่ไหนได้เหี้ยหาเกมหาชาวบ้านไปมั่ว
เขียนไรกูกูส่งมาให้หลาย ไอ ดี แล้วเนี่ยได้ของกันต้องรอปีนึงอ่ะเดี๋ยวกูส่ง ไอ ดี กลับให้
ปีหนึ่งเหี้ยเลย สัตว์เลย รหัสกูคืนมาเลยสัตว์
เออมึงใจเย็นเนี่ย
กูคืนมาเลยเหี้ย
เดี๋ยวมึงก็
หัวร้อนแล้วนะหัวร้อนแล้วนายสัตว์เลย เดี๋ยวกูตามไอพีถึงบ้านเลยสัตว์เลย
โบไอ้เหี้ยมึงอายุเท่าไหร่วะเด็กกระโปรงเลยจะตามไปพี่ถึงบ้านกูว่าทีมงานกาลีน่ารู้จักเปล่า
กูเยอะๆกว่าพ่อมึงไอ้สัตว์
มึงอายุเท่าไหร่วะ
มึงอายุเท่าไหร่
โอ้กูอ่ะกูอายุเยอะแล้ว
กูเกิดในกรุงศรีอยุธยาไอ้เหี้ยรู้จักเปล่า
ไอ้สัตว์มึงเกิดยุคนั้นเหรอ
เออ ไอ้สัตว์เลย
เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวกูแถมไอดีเอ้ยเดี๋ยวกูแถมคิดอีสปอร์ตให้ด้วยอ่ะมึงแต่มึงต้องรอปีนึงอ่ะ
มึงเอารหัสกูคืนมาเลยสัตว์เลยเปลี่ยนไปทำเหี้ยเลย เดี๋ยวกูฟ้องแม่กูแน่ไอ้เหี้ยเรียกตำรวจมาจับบ้านมึงเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยจะร้องไห้เหรอ
จับยกบ้านเลยไอ้สัตว์
จะร้องไห้แล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงเหมือนร้องไห้เหรอมึงร้องไห้ปะเนี่ย
ร้องไห้เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
โอ้ก็บอกว่า
เออกูคืนมายันแม่
รอหน่อยอาร์อีสปอร์ตมันต้องใช้เวลา add add เข้า ไอ ดี มึงไง
ไอ้ดี เหี้ยอะไร มึงเคยเห็นโค้ดบริษัทโค้ดเติมแป๊บเดียวก็ได้แล้วไอ้เย็ดแม่
เอออันนี้มันเป็นแบบมันแจกของฟรีไงต้องรอปีนึง
ปีนึงเหี้ยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
ไม่รู้ครับมึงเอารหัสกูคืนมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้คืนแถมได้
เอาตอนนี้เลยสัตว์
เฮ้ยตอนนี้ยังไม่ได้ตอนนี้กำลังทำการแอดของอยู่ไงมันต้องใช้เวลา
ไม่กูเข้ารหัสกูเข้าไม่ได้เหี้ยปกติกูเข้าได้เดี๋ยวเย็ดแม่
เอาก็
เอารหัสกูคืนมาเลยสัตว์
เวลามีของเข้าไอดีมันจะเข้าไอดีไม่ได้ไง
ไม่เกี่ยวแล้วครับ รหัสกูคืนมาเลยเย็ดแม่มาไอ้สัตว์
โอ้โอ้
มาเลยเย็ดแม่
เนี่ยคนอื่นเขาก็รับกันเขาไม่เห็นมีปัญหานะ
แต่แม่เขาเล่นกันได้อะมึงดูมึงดูตามปัจจุบันนี้สัตว์เล่นกันเต็มเลยเนี่ยเออไม่กูเข้ารหัสกูแม่งเข้าไม่ได้ไอ้สัตว์เลย
ตอนนี้ไอดีมึงของกำลังเข้าไงมันกำลังเดินทางเข้ามาในไอดีเลยเข้าไม่ได้
มึงไม่รู้ครับเอารหัสกูคืนมาด้วยเย็ดแม่ไอ้สัตว์
ถ้าถ้าเอาถ้าถ้าไม่คืนอ่ะ
กูจ้างกูเรียกตำรวจไปจับทั้งครอบครัวมึงเลยอ่ะ
โอ้โหโหดจุงเบย เฮ้ยอันนี้เป็นทีมงานจริง
สัตว์
เรามาจากทีมงาน
ทีมงานเหี้ยอะไร
เรามาจากทีมงาน
เอาเสียงทีมงานอยู่เด้สัตว์เลย
เรามาจากทีมงานกาลิโน่เฮ้ยกาลิน่าพูดผิด
กาลิโน่เหี้ยอะไร
ไอดีนายเทพมากเลยเนี่ยรู้เปล่า
ไม่สนครับมึงเกรียนรหัสกูกูฟ้องตำรวจแน่ไปไล่คอมึงถึงบ้านเลยสัตว์ไล่ฆ่ามึงอะ
โอ้โหยัดแช่ โหดจังวะโอ้โหนี่แค่แจกของนะทำไมถึงต้องทำกับเราแบบนี้เนี่ย
แจกของเหี้ยอะไรคนคนยังเล่นเต็มอยู่เต็มเซิร์ฟเนี่ยไอ้สัตว์ปกติเข้าไม่ได้เนี่ยเออถ้าแจกของไอ้สัตว์
อันนี้
เกรียนรหัสกูทำไมกูเข้าไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่ฟังฟังเราแล้วตอนนี้ไอดีนายของมันกำลังเข้าไงแล้วไอดีมันเกิดการแบบมันจะเข้าไม่ได้ประมาณปีหนึ่งอ่ะ นายโอเคไหม
มันเข้ากี่อย่างของไอ้สัตว์
นายรอได้ใช่ไหมปีหนึ่งได้บาเลตเอ้ยไม่ใช่ได้อาร์อีสปอร์ตกับคิดอีสปอร์ตเลยนะ
ไม่เอาเหี้ยกูเติมโค้ดยังแป๊บเดียวก็ได้แล้วไอ้สัตว์เลย
เอาก็เมื่อกี้นายรับนายบอกไอดีพาร์ทเรามาไงก็นายเต็มใจรับอ่ะ
กูพวกมึงเป็น จี เอ็ม ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มึงรู้ไหมอากูเป็นตำรวจนะยัดแม่เหี้ย
โอ้โหถ้าเป็นตำรวจ
กูให้อามึงไปลากคอมึงมาจากบ้านเลยไอ้สัตว์กูจะตบหัวมึงหน้าทิ่มเลยอ่ะยัดแม่
โอ้โหเหี้ยโคตรโหดเลยแค่รับของฟรีเนี่ยมึงถึงต้องแจ้งตำรวจเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวของก็เข้า
เติมเองยังคุ้มกว่าเลยสัตว์ หนึ่งวันกูไม่เอาหรอกยัดแม่เหี้ย
อันนี้สามสิบวันอันนี้สามสิบวันอาร์อีสปอร์ต
ช่างแม่งเลยสัตว์ กูเติมเองก็ได้เหี้ย
ถ้าตกลงรับของแล้วมันมันจะเข้าไอดีไม่ได้ประมาณปีนึงอ่ะ
ปีหนึ่งเหี้ยอะไรสัตว์ ขำเหี้ยอะไร เดี๋ยวกูตบเหมือนพี่มเลยสัตว์เลย
เดี๋ยว
สัตว์อากูเป็นตำรวจนะไอ้เหี้ย
โอ้โหกูต้องกลัวไหมเนี่ย
ไอ้สัตว์แล้วหักกูคืนมาเด็กเกียร์ไอ้สัตว์เลย เหี้ย
ตอนนี้แบบตอนนี้ของใกล้หมดแล้วไงนายเป็นผู้โชคดีเนี่ยที่ได้รับของเนี่ย
ปล่อยแม่งแต่กูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยกูต้องการให้กูคืนมาไอ้สัตว์
เอาก็ตกลงรับแล้วมันเอาคืนไม่ได้ของกำลังเดินทางส่งมาเข้ามาใน ไอ ดี ไงส่งมาจากเกาหลีไง
ทางเหี้ยอะไรเกาหลีเหี้ยอะไร
เอาส่งมาทางช่วยส่งตรงมาจากผู้พัฒนาไงผู้พัฒนาเขาต้องส่งข้ามประเทศ
ช่างแม่งเถอะไอ้เหี้ย
มันต้องใช้เวลาไง
เติมเองดีกว่าไอ้สัตว์
มันต้องใช้เวลาประมาณปีนึงอ่ะเพราะส่งมาจากเกาหลีไงผู้พัฒนาเกมเขาส่งมาให้
ไอ้เหี้ยอย่างงี้กูเลิกเล่นแม่งไอ้สัตว์เกมสถุนอย่างงี้ไอ้เหี้ย หาพวกเกียร์หลายชาวบ้านไอ้สัตว์ ลากตำรวจมาลากคอแม่งเลยเหี้ยติดคุกสิบปีสัตว์เลย
เดี๋ยวเราบอกเดี๋ยวเราบอกผู้พัฒนาให้เพิ่ม
เหี้ย
ให้เพิ่มฟาร์มาสอีสปอร์ตด้วยก็ได้อ๋อ
กูมีแล้วสัตว์ มึงเอาล่ากูคืนมาเลยเด็กเกรียนไอ้เหี้ย
มึงเล่นมานานยังเนี่ย
ไอ้สัตว์นานเนี่ยรอเหี้ยอะไรล่ะ ไอ้เหี้ย
เรา
เออไม่ตั้งเยอะไอ้สัตว์
เนี่ยคนอื่นเขาก็เพิ่งได้ของกันไปนะเขารอปีหนึ่งอะ
เหี้ยกูตอนนี้ทำไมคนอื่นยังเล่นได้ทำไมกูเล่นไม่ได้อ่ะเออเหี้ย
เอาลองเข้าไอดีดูดียังทำไมมันเข้าไม่ได้
เข้าไรสัตว์เข้าไม่ได้
อุ้ยเราก็ไม่รู้นะเราก็แค่
เหี้ย
add ของให้กด add ของให้มันก็ของก็เดินทางมาเลยส่งตรงมาจากเกาหลี
แอดเหี้ยอะไรสัตว์ เหี้ยขโมยรหัสคนอื่นไอ้เหี้ยไม่มีรหัสเล่นเหรอ บ้านมึงจนเหรอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ตบหัวทิ่มเลยสัตว์
โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ไอ้เหี้ย เอาเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
<laughs>
ไอเด็กเหี้ยเอ้ย
ว่าแต่มึงชื่ออะไรวะเนี่ย
มึงต้องรู้เรื่องไอ้สัตว์จะเสือกเรื่องชาวบ้านได้ป่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ไอสัตว์กูไม่รู้ก็ได้
ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรคนอื่นนี่เดี๋ยวกูตบหมดที่เลยสัตว์
เล่นใหม่ก็ได้เดี๋ยวของระหว่างรอของไง
ใหม่เหี้ยอะไรสัตว์
ระหว่างรอของเข้ามา
มึงส่งบาเลตถาวรกับแจ็คฮิมเมอร์มาให้กูได้ไอ้เหี้ย กูมีโค้ดครบทุกกระบอกไอ้สัตว์มึงส่งมาให้กูได้ไอ้เหี้ยแล้วมึงเป็น จี เอ็ม จริงไอ้สัตว์
<laughs> เออ
ส่งมาได้ไอ้เหี้ยยัดแม่
แต่โควต้านายได้แค่ อาร์ อี Sport ไงสามสิบวันที่เราส่งข้อความไปหาแล้วนายส่ง ไอ ดี พาสกลับมาให้เรา add ของไง เดี๋ยวถ้านายได้นี่นายเอาไปยิงคนอื่นนี่สบายนะ อาร์ อี Sport อ่ะ
ขอเตือนทุกคนหน่อยนะครับว่าถ้ามีคนส่งมาขอ ไอ ดี พาสไม่ว่าทางไหนก็ตามอย่าให้เด็ดขาดเพราะทางทีมงานจะไม่มีการขอ ไอ ดี พาสใดๆทั้งสิ้นไม่งั้นจะโดนแบบผมครับ
โอ้ยสัตว์เดี๋ยวกูคืนให้ก็ได้เอาจะเอาเปล่า
เอาเดี๋ยวสัตว์
โอ้ไอ้เหี้ยกูนี่ซึ้งเลยมึงเล่นมานานยังไอดีนะ
นานไอ้เหี้ย
โอเคเดี๋ยวกูคืนให้ก็ได้
ออกมาเลยสัตว์
โอเคเดี๋ยวบอกเดี๋ยวกูบอกพาร์ทใหม่ไปโอเค
มึงเอามาด้วยสัตว์
เออวันหลังมึงก็มึงก็อย่างโง่โอเคเข้าใจไหม
เอ้ยเหี้ยไม่โง่เลยสัตว์
วันละ วันหลังอะอย่างโง่เดี๋ยวมึงจะตกเป็นเหยื่อนะโอเค
เออ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire.